สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะฮะท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมามาพาดูนานะครับ มาพบกับผมนะครับฮุนนะครับ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับ มายืนอยู่ที่ตำบลบ้านสระนะฮะอำเภอสามชุกนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมมีบ้านนะฮะบ้านพร้อมที่ดินนะครับ ต้องบอกว่าเป็นบ้านที่ ปลูกสร้างไว้ในเนื้อที่2ไร่นะฮะโฉนด2ไร่คุดแดงนะครับ ผมอยู่ใกล้กับตลาดเก่า100ปีสามชุกเพียงแค่10กิโลเมตรเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมนะ จากกรุงเทพนะครับเดินทางมาที่ที่แปลงนี้ที่บ้านหลังนี้เพียงแค่140กิโลเมตรเท่านั้นเองนะใช้เวลาในการเดินทางเพียงแค่2ชั่วโมงนะครับถึงที่แปลงนี้นะครับผมต้องบอกว่าจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะอยู่ห่างจากกรุงเทพนะครับเพียงแค่140กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมการเดินทางจากกรุงเทพมาที่ดินแปลงนี้นะครับถือว่าสะดวกนะท่านผู้ชมนะ จากถนนหลักหมายเลข 304 สายเอเชียเนี่ยนะครับผมเข้ามาที่แปลงนี้เพียงแค่ 12 กิโลเมตรนะครับมาจากแยกสามชุกนะท่านผู้ชมก็จะผ่านตลาดสามชุกนะฮะตลาดเก่า100 ปีสามชุกนะครับผมอยู่ห่างแปลงที่ดินแปลงนี้เพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ นอกจากบ้านหลังนี้นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับผมอยู่ใกล้กับตลาดเก่าร้อยปีสามชุกนะครับต้องบอกว่าสาธารณูปโภคถือว่าค่อนข้างที่จะครบนะท่านผู้ชมนะสะดวกนะบ้านหลังนี้ครับติดกับถนนลาดยางนะท่านผู้ชมนะ ติดกับถนนลาดยางนะครับผม แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับรั้วรอบขอบชิดนะครับมีการทำรั้วนะฮะสวยงามไว้ให้เลยนะครับเป็นรั้วถาวรให้เลยนะครับผม ความน่าสนใจของบ้านหลังนี้นะนอกจากจะอยู่ใกล้กับตลาดเก่าร้อยปีสามชุกแล้วนะครับผมต้องบอกว่าบ้านหลังนี้มีสาธารณูปโภคถือว่าครบครันไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะ แล้วก็น้ำประปานะครับถือว่าทุกอย่างเพียบพร้อมนะฮะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งติดกับถนนลาดยางนะด้านหน้า ถนนเส้นนี้นะครับผม ไปทางด้านนี้นะครับไปตัวตลาดเก่าร้อยปีสามชุกนะฮะหรือว่าไปอำเภอสามชุกประมาณ10 กิโลนะครับส่วนทางด้านนี้นะครับทางด้านซ้ายมือผมนะสามารถจะเดินทางไปที่อำเภอดอนเจดีนะครับหรือว่าไปที่อำเภอหนองหญ้าไซนะครับ ส่วนตัวบ้านนะฮะที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับก็จะเห็นมีรั้วรอบขอบชิดนะครับเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะดูง่ายนะฮะมีรั้วนะครับเป็นรั้วถาวรอย่างดีเลยนะครับผมมาดูเรื่องของสาธารณูปโภคกันบ้างนะไม่ว่าจะเป็น ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าอยู่ทางด้านหน้าแปลงเลยนะครับมีหม้อไฟใหญ่ อยู่ทางด้านหน้าแปลงนะครับเชื่อว่าไฟจะไม่ตกแน่นอนนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะกระแสไฟไม่ตกนะฮะเราอยู่ตรงบริเวณต้นสายนั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะนะครับผมซึ่งอยู่ข้างบ้านนะ เดี๋ยวถ้าเกิดท่านผู้ชมพร้อมแล้วผมจะพาเดินเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยนะครับ มองเข้ามาในด้านนี้นะครับผมก็จะเห็นมีรั้วนะต้องบอกเป็นรั้วคอนกรีตนะครับผมมีการเทคานอย่างดีเลยนะท่านผู้ชมนะมีการเสริมเหล็กเทคานแน่นหนาเลยนะครับผม มาดูทางส่วนของบ้านเลขที่นะครับ1/1 หมู่ 8นะท่านผู้ชมนะ เดินเข้าไปดูในตัวบ้านนะครับ เข้ามาด้านภายในนะก็จะมีการเทในส่วนของถนนคอนกรีตนะเทคอนกรีตเข้าตัวบ้านเป็นถนนเข้าไปนะท่านผู้ชมมีการจัดสวนนะครับพื้นที่ของสวนนะครับใน2ไร่เนี่ยที่ผมมองนะประมาณอยู่ที่ 25% นะต้องบอกว่า 25% พื้นที่สวนสีเขียวที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละนะครับผมในส่วนของตัวที่เป็นสวนนะต้องบอกว่ามีพื้นที่ 25% ของตัวบ้านเลยทีเดียวนะมีทั้งไม้ผลนะครับไม่ว่าจะเป็น มะยมนะผมเดินเข้ามาจะเห็นต้นมะยมนะครับมีมะม่วงนะพร้อมจะออกผลให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับเอง อย่างเช่นต้นอินทนินนะดอกอินทนินเนี่ยครับผมก็จะให้เห็นเป็นดอกสีม่วงๆนี่แหละครับมีมะม่วงหลายต้นนะ มีลิ้นจีนะครับมีในส่วนของละมุดนะมะพร้าวนะครับกล้วยนะถือว่าเป็นไม้ผลที่หลากหลาย มีทั้งไม้ผลแล้วก็ไม้ยืนต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นพยุงนะครับมีไม้พยุงแล้วก็ไม้อื่นๆนะท่านผู้ชมนะ มองเข้ามาทางด้านนี้นะครับเราก็จะเห็นเป็นพื้นที่สวนที่เป็นสวนตามที่ผมบอกไปนะครับก็จะมีทำเป็นทางเดินนะมีการวางแผ่นคอนกรีตเข้ามามีการขุดคลองเล็กๆนะครับสำหรับเดินเข้าไปในสวนนะครับผมมีทั้งไม้ผลตามที่ผมบอกไปคือไม้ผลมีมะม่วงนะครับแล้วก็มี มะพร้าวนะครับผมมีมะพร้าวมะม่วงนะ ไปสุดนู่นเลยท่านผู้ชม คอนกรีตกำแพงนู้นทางด้านนู้นเลยนะครับผม มีต้นไผ่ด้วยนะฮะ บ้านหลังนี้นะครับหันหน้าออกทางด้านทิศเหนือนะท่านผู้ชมนะประตูด้านนี้นะครับเป็นประตูเลื่อนนะประตูสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับผมตามที่ผมบอกไปเนี่ยรั้วคอนกรีตนะครับผมเทคานอย่างดีนะท่านผู้ชมนะใช้บริษัทรับเหมาในการทำรั้วนะฮะมีการที่วางเหล็กนะครับแน่นหนาถาวรเลยนะครับผม ในส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่ผมมองแต่เดิมเนี่ยน่าจะเป็นโรงจอดรถนะครับผมมีการปูกระเบื้องนะต้องบอกว่ามีปูกระเบื้องมีทำรางสไลด์เหล็กนะครับผมแล้วก็โครงสร้างของตัวอาคารโรงจอดรถตรงนี้ มีการ ลงเสาเข็มนะครับผมมีการลงเสาเข็มให้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าสภาพตอนนี้ในส่วนของที่เป็นโรงจอดรถมีการรื้อหลังคานะต้องบอกว่ารื้อส่วนของที่เป็นโครงเหล็กหลังคาออกไปนะก็จะเห็นเป็นที่โล่งๆแบบนี้นะครับผม ส่วนทางด้านนี้นะครับสามารถที่จะต่อเติมได้อีกนะครับผม พื้นที่บริเวณด้านนี้นะครับที่ผมมองนะครับผมอยู่ที่ประมาณ พื้นที่ใช้สอยนะฮะในส่วนของที่เป็นโรงจอดรถเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นโรงจอดรถเนี่ยจะจอดรถได้ประมาณ ประมาณ6คันนะต้องบอกว่า6คันนะครับผมถือว่าใหญ่นะครับเป็น พื้นที่ที่สำหรับทำเป็นอาคารหรือว่าโรงจอดรถได้นะครับประมาณ6คันนะครับผมทางด้านนี้นะครับ ส่วนถัดมาทางด้านนี้นะครับผมก็จะเห็นเป็น มีบริเวณที่จัดสวนนะต้องบอกว่ามีน้ำตกนะครับท่านผู้ชมนะมีการทำที่เป็นลานน้ำตกนั่นเองนะ จะมีเป็นบ่อสำหรับเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ถัดมานะครับทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นห้องต้องบอกว่าเป็นห้องทำกิจกรรมนะก็จะเป็นห้องสันทนาการนะครับผมเป็นห้องสันทนาการนะครับผมสำหรับปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้หรือว่าเอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับหรือว่าเป็นห้องสำหรับออกกำลังกาย ก็เหมาะนะครับผมด้านในนะครับจะมีการ ตกแต่งก็คือว่าด้วยกระจกต้องบอกว่ารอบด้านเนี่ยจะเห็นเป็นกระจกทางรอบๆด้านทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับผมจะเห็นบริเวณรอบๆบ้านนะฮะทั้งหมดเลยเนื่องจากว่าเป็นกระจกนะครับผมมองออกไปทางด้านนี้นะครับทางด้านขวามือนะก็จะเห็นสวนที่เป็นน้ำตกนะครับผมเป็นน้ำตกนะอยู่ทางด้านนี้เป็นฉากม่านน้ำตกนั่นเองนะครับหรือมองไปทางด้านหลังเองก็เช่นกันก็จะเห็นมีสวน เป็นสวนขนาดเล็กๆนะครับผมที่ซึ่งอยู่บริเวณทางด้านหลังนะครับผม ถัดมาทางด้านนี้นะครับก็จะเห็นเป็น โต๊ะนะฮะโต๊ะปิงปองนั่นเองสำหรับเอาไว้ออกกำลังกายนะอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับผมตอนที่ผมบอกไปว่าห้องนี้มันเหมาะที่จะเป็นห้องสันทนาการนะครับไม่ว่าจะเป็นทำเป็นสำหรับปาร์ตี้หรือเอาไว้สำหรับเป็นห้องจัดเลี้ยงก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเอาไว้สำหรับเป็นห้องฟิตเนสก็ยังเหมาะเลยนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับวางเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายด้วยนะครับผม ส่วนทางฝ้าด้านบนนะครับก็จะมีการตีฝ้านะครับเหมือนใช้วัสดุของ SCG นะครับผม เป็นวัสดุของ SCG จะมองคล้ายๆกับเป็นไม้นั่นเองแต่จริงๆเป็นฝ้า เป็นลายไม้นั่นเองนะเป็นการทาสีเป็นลายไม้นะครับเป็นสำเร็จรูปของ SCG นั่นเองนะครับผมแล้วก็พื้นกระเบื้องนะครับก็จะเป็นกระเบื้องแบบหยาบๆนะไม่ลื่นนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับห้องสันทนาการห้องนี้นะครับ ถัดมาทางด้านนี้กันบ้างทางด้านซ้ายมือนะครับผมซ้ายมือผมนะถ้ามองออกไปจาก ทางหน้าบ้านนะฮะซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเห็นเป็นห้องครัวนะต้องบอกว่ามีห้องครัวด้านนอกนะ เป็นห้องครัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชมนะ มีเครื่องดูดควันนะมีซิงค์นะครับผมแล้วก็มีเคาน์เตอร์นะฮะถือว่าเป็นห้องครัวที่ใหญ่มากนะครับผม เป็นห้องครัวที่สำหรับเป็นห้องครัวภายนอกนะครับเป็นห้องครัวขนาดใหญ่นะครับผม มีที่วางเตาแก๊สมีซิงค์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถัดมาทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นเป็นห้องน้ำนะมีห้องน้ำด้านนอกนะฮะที่ติดจากห้องครัวก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับอยู่ทางด้านนี้นั่นเองนะครับผม บริเวณใช้สอยทางด้านหลังก็จะมีบริเวณใช้สอยทางด้านหลัง หลังบ้านหลังครัวอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสวนด้านนี้ก็เช่นกันนะครับผม สำหรับห้องครัวห้องนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับประมาณ24ตารางเมตรนะครับ ถือว่าเป็นห้องครัวซึ่งอยู่ภายนอกบ้านเป็นห้องครัวขนาดใหญ่เลยนะครับผมแยกส่วนออกจากตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวถัดจากห้องครัวนะครับขึ้นมานะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกห้องนะครับเป็นห้องรับรองแขกนะต้องบอกว่าห้องนี้นะครับผมเป็น2ห้องนะครับ เป็นห้องใช้แบบรับรองแขกจะมีห้องน้ำในตัวทั้ง2ห้องเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูนะครับ มีการใส่มุ้งลวดไว้ให้นะครับเข้ามานะ มีปูกระเบื้องนะครับผมมีปูกระเบื้องเรียบร้อยนะใส่มุ้งลวดนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับ มีห้องน้ำให้นะ เหมาะที่จะเป็นห้องสำหรับเอาไว้นะฮะเป็นเรือนรับรองแขกนั่นเองนะครับผมมีห้องน้ำแยกทั้งสองห้องเลยนะฮะซึ่งอยู่แยกออกมาจากตัวบ้านนะ ส่วนบริเวณทางด้านนี้นะครับผมถัดมาเนี่ยก็จะมี พื้นที่นะครับสำหรับปลูกต้นไม้อีกนะต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยนะครับผมสำหรับที่จะจัดสวนได้อีกนะครับ ไปถึงตรงนู้นเลยกำแพงรั้วนะฮะ แนวรั้วรอบขอบชิดนะครับผมด้านนี้ก็จะเป็นสวนตามที่ผมบอกไปนะท่านผู้ชมนะพื้นที่สวนนะครับซึ่งอยู่ในบริเวณบ้านหลังนี้ในพื้นที่2ไร่นะฮะพื้นที่สวนเนี่ยประมาณ เศษ1ส่วนต้องบอกว่าอยู่ใน1ส่วนนะถ้าเป็นบ้าน3ส่วนเนี่ยสวนก็คือ1ส่วนของบ้านประมาณ 25% ของเนื้อที่นั่นเองนะครับ มีการจัดสวนไว้นะฮะมีต้นไม้หลากหลายตามที่ผมได้พูดไปแล้วก็คือมีไม้ประดับไม้ผลนะครับแล้วก็มีไม้ยืนต้นนะ ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่ปีนะถัดไปนะบ้านหลังนี้ จะร่มรื่นนะต้องบอกว่าร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นั่นเองนะมีทั้งไม้ผลแล้วก็ไม้ยืนต้นนะครับผมซึ่งกำลังจะโตนะครับอีกหลากหลายต้นเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินเข้าไปดูในตัวบ้านนะฮะ ตัวบ้านนะครับหันหน้าออกทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะส่วนประตูเนี่ยขึ้นทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชมประตูก็คือว่าทางขึ้นบ้านเนี่ยประตูหันออกไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือส่วนทางขึ้นเนี่ยจะไม่อยู่ตรงกับประตูหน้าบ้านนะต้องบอกว่าถ้ามองตามหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือว่ามีการหลบมาขึ้นทางด้านข้างนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ขึ้นมานะครับผมมีการปูกระเบื้องด้วยพื้นนะครับผมที่มันไม่ลื่นนะขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเสานี้นะครับก็มีการ แปะด้วยหินกาบนั่นเองเป็นวัสดุของบุญถาวรนะของ SCG นั่นเองนะครับผม ในส่วนของมีการแปะด้วยหินกาบนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ้านะต้องบอกว่าเป็นฝ้าเรียบ มีรูระบายอากาศนะระบายความร้อนนะครับแล้วก็จะมีตาข่ายป้องกันจิ้งจกเข้าไปนะครับ ส่วนสีบ้านก็ใช้เป็นสีโทนเย็นนะครับผมเป็นสีเทาอมฟ้านั่นเองนะเป็นสีที่ทำให้รู้สึกบ้านเย็นนั่นเองนะครับผม เข้ามาในตัวบ้านนะท่านผู้ชมนะ ผมพาเดินเข้ามาในตัวบ้านนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับมีอยู่ห้องนอนเดี๋ยวมานับไปพร้อมๆผมเลยก็ได้นะท่านผู้ชมนะ เดินเข้ามาในตัวบ้านนะครับก็จะมีการ ผนังเนี่ยก็จะมีการ skim เรียบร้อยเลยผนังเรียบเลยครับท่านผู้ชมนะ มีการ skim ผนังเรียบนะครับแล้วก็ทาสีด้วยสีควันบุหรี่นั่นเอง ส่วนฝ้านะครับก็จะมีเป็นทำเป็นฝ้าหลุมนะท่านผู้ชมนะมีเล่นระดับของฝ้ายื่นออกมาอีกแล้วก็จะมีไฟนะครับในการที่จะซ่อนไว้ในตัวฝ้าอีกด้วยนะฮะเราจะมีโคมไฟให้นะ ก็จะมีไฟดาวไลท์นะครับผมอยู่ บริเวณที่ฝ้าอยู่บริเวณฝ้านะมีไฟดาวไลท์ให้นะครับ ถัดเข้ามาเดินตรงจากประตูเข้ามาผมจะพาท่านผู้ชมเดินมาดูห้องนอนกันก่อนนะห้องนอนนะครับผมอยู่ทางด้านทิศใต้นะห้องนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ห้องนอนนะครับทางด้านทิศใต้1ห้องนะครับแล้วก็ถัดมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะเจอนะฮะห้องนอนอีก1ห้องนะครับทางด้านทิศใต้เช่นกันนะครับส่วนห้องน้ำนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ห้องน้ำนะครับถัดมาคือห้องน้ำห้องสุขานั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะท่านผู้ชมซึ่งผมมองว่าห้องนี้ผมมองว่าห้องนี้นะครับเหมาะที่จะทำเป็นห้องพระนะต้องบอกว่าเป็นห้องพระก็น่าจะเหมาะเพราะว่าอยู่ตรงส่วนของบริเวณหน้าบ้านที่จะเห็นตัวหน้าบ้านได้ชัดเจนนั่นเองนะครับ ถัดมาทางด้านนี้ก็จะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นห้องนอนนะครับอีกห้องหนึ่งนะก็จะเห็นสวนหน้าบ้านด้วยนะครับมีการเปิดกระจก ถือว่ากระจกกว้างนะต้องบอกว่ากระจกบานใหญ่เลยนะท่านผู้ชมนะเห็นหน้าบ้านนะครับผม มีหน้าต่างแล้วก็มีกระจกบานใหญ่นะ ห้องนอนนะครับซึ่งอยู่ในตัวบ้านหลังนี้นะครับมีอยู่4ห้องนอนนะครับท่านผู้ชมนะห้องที่1ห้องที่2นะครับแล้วก็มีห้องน้ำถัดมาห้องที่3อยู่ด้านนี้ห้องนอนห้องที่3นะครับแล้วก็ห้องสุดท้ายห้องที่4อยู่ทางด้านนี้นะครับในส่วนของห้องนอนนะ ส่วนห้องโถงนะต้องบอกว่าโถงก็ถือว่าพื้นที่ใช้สอยถือว่ากว้างพอสมควรนะครับถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะฮะพื้นที่ถือว่าโล่งเลยนะส่วนถัดจากห้องโถงไปนะครับก็จะเห็นเป็นห้องครัวนะท่านผู้ชมนะ ห้องครัวนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับผม เป็นห้องครัวซึ่งอยู่ในตัวบ้านนะเมื่อกี้ผมพาท่านผู้ชมไปดูห้องครัวที่อยู่นอกตัวบ้านที่แยกออกไปแล้วนะครับส่วนห้องครัวนี้เป็นห้องครัวนะครับที่อยู่ในตัวบ้านนะต้องบอกว่ามีซิงค์นะครับมีการ ทำก่อซิงค์แล้วก็มีตู้เก็บของนะ ให้นะครับมีหน้าต่างมองออกไปด้านนอกได้แล้วก็เปิดประตูไปทางด้านหลัง ได้เช่นเป็นที่ซักล้างนั่นเองนะส่วนผนังนะต้องบอกว่าผนังในห้องครัวเนี่ยก็เป็นกระเบื้องนะปูด้วยกระเบื้องทั้งหมดเลยจนไปชิดเพดานทางด้านบนเลยนะครับผมเป็นวัสดุของบุญถาวรเช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องพื้นนี่เป็นกรานิโต้นะครับผม ถือว่าเป็นบ้านที่บ้านชั้นเดียวนะครับที่ออกแบบในส่วนของห้องนอนห้องครัวนะครับทุกอย่างเป็นสัดส่วนอย่างลงตัวนะครับผมกับ4ห้องนอนนะครับ4ห้องนอนในบ้านหลังนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็1ห้องน้ำนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้นะครับดินโฉนดนะครับนส4จนะฮะท่านผู้ชมนะเนื้อที่2ไร่นะครับก็สามารถจะโทรเข้ามาพูดคุยนะครับเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผม ราคานะครับอยู่ที่นะครับ4,900,000 บาทนะครับผม4,900,000 บาทนะครับกับบ้านนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับกับบ้านที่มีสิ่งปลูกสร้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น บ้านหลังใหญ่นะครับห้องสันทนาการนะครับเป็นห้องรับแขกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะต้องบอกว่านะครับผมเป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดเป็นรั้วถาวรนะเป็นกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดีเลยนะครับผมถือว่าเป็นบ้านที่มีความเป็นสัดส่วนแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับผมนอกจากนี้ผมต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับอยู่ติดกับถนนลาดยางนะท่านผู้ชมนะเป็นถนนลาดยางที่ใช้สัญจรไปที่ตัวอำเภอสามชุกนะครับผม อยู่ห่างตัวอำเภอสามชุกเพียงแค่ 10 กิโลเมตรนะครับบ้านหลังนี้นะครับอยู่ห่างจากถนนหลักนะต้องบอกว่าเป็นถนนสายเอเชียหมายเลข 304 นะครับเข้ามาเพียงแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับห่างจากตลาดเก่า100ปีสามชุกเพียงแค่ 10 กิโลเมตรนะครับผม ติดกับถนนลาดยางนะครับผมถนนลาดยางเส้นนี้ผมต้องบอกว่าใช้สัญจรไปที่อำเภอดอนเจดีได้นะครับอำเภอหนองหญ้าไซได้นะครับอยู่ที่ทางด้านหน้าด้านนี้นะครับผมส่วนเรื่องสาธารณูปโภคนะผมต้องบอกว่ามีไฟฟ้านะครับอยู่ใกล้กับหม้อไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มีน้ำประปานะครับผมอยู่ในตัวบ้านเรียบร้อยแล้ว ถือว่าใกล้น้ำไฟถนนหนทางถือว่าสะดวกสบายนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มองหาที่ดินนะครับที่อยากได้ที่ดินพร้อมบ้านเลย สามารถที่จะเข้ามาอยู่ได้เลย โดยที่ไม่ต้อง ไปเสียเวลาในการปลูกสร้างนะครับเป็นบ้านที่เพียบพร้อมเลยผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าบ้านหลังนี้ถือว่าตอบโจทย์กับท่านผู้ชมมากเลยทีเดียวนะครับผม นอกจากจะมีตัวสิ่งปลูกสร้างแล้วนะผมต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับยังมีพื้นที่นะต้องบอกว่าเป็นพื้นที่สำหรับใช้สอยในการที่จะเอาไว้ปลูกของกินนะท่านผู้ชมนะ มีการปลูกไม้ผลนะครับ ไม้ยืนต้น แล้วก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครบแล้วเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเหลือพื้นที่สำหรับท่านที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาปลูกต้นไม้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับหรือไม้ผลได้อีกนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับผมก็สามารถจะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับ ผมฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กด ถูกใจนะครับกดไลค์นะครับ ผมกดติดตามช่องมามาพาดูนาไว้ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ดินแปลงไหนท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับ ผมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกันไว้เลยนะครับ ผมฝากท่านผู้ชมนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ